สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่น้องหมวยอุดรธานีคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาตัดอ้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานว่าสิดันให้แล้วบ่แล้วซ้ำ ค่ำก่อนนะคะ คนสิแล้วก่อน คนเมื่อยสิเป็นลมพี่น้อง อุดรกับบรรยากาศมื้อนี้มีแดดแต่ว่าหนาวค่ะพี่น้อง หนาวคักค่ะ เมื่อคืนนี้หนาวจัดเลย มีแดดมีลมนะคะ จังหวัดอื่นหนาวคือจังหวัดอุดรบ่ มื้อนี้คุณแม่ก็ออกมาสายนะคะพี่น้อง หาคุณนาย คุณนายสมหมวยเพิ่นนอนก็บ่ตื่นพี่น้องเอ้ย บ่ลุกบ่ยอ สิถามหยังเว้าหยังก็บ่ได้ บอกหยังสั่งหยังก็บ่ได้พี่น้อง ย้อนว่านอนบ่ลุกบ่ตื่นนะคะ คุณแม่ก็บ่รอนะคะ บ่ถ่า ไปถ่าแต่ลาว เฮาก็บ่ได้อยากได้กิน คุณแม่ก็ออกมาป่าอ้อยกับน้องป้าเดียเลยนะคะ นางก็บรรทมนอนไปพี่น้อง นอนก็ลงไป เอาที่เราสบายใจเลย คือว่าตอนนี้คุณแม่ทำใจแล้ว จักอีหยังสิเกิดสิเป็นก็แล้วแต่เวรกรรมของไผของมันพี่น้อง เฮาก็ได้แต่ทำใจ เจ้าบ่ลุกบ่ยอ บ่เฮ็ดบ่สร้างก็เรื่องของเจ้า เฮาก็เฮ็ดงานของเฮาไป หาบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้คุณแม่ก็ตัดอ้อยอีกคือเก่านะคะ อีกประมาณสามแปลงจั่งสิแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิเอาแปลงนี้ให้แล้วก่อน ค่อยสิย้ายไปแปลงใหม่ คุณแม่ก็ฟ้าวมาส่งข้าวคุณพ่อกับลูกชายนะคะ เพิ่นมาตัดแต่เช้าแล้วนะคะ ฟ้าวมาส่งข้าว เอาบักหุ่งบักหอยมาตำสู่คนงานเพิ่นกินอยู่พี้นะคะ ทุกอย่างเฮาก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติพี่น้อง คุณแม่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งมาให้กำลังใจคุณแม่น้องหมวยนะคะ คอยบอกคอยสอนแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกอย่างนะคะ ขอบคุณไปทางพี่จ๋า ทางไอ้จอนนี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่ว่าคอยซัพพอร์ตส่งกำลังใจ คุณแม่สู้ต่อไปทุกมื้อนี้ก็ย้อนกำลังใจที่เอฟซีส่งให้นะคะพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่ก็ขอตัดอ้อยไปก่อนนะคะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ